ก็รู้สึกดีใจมากนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่า มีความยินดีมากที่ได้คุณหมอมาดูแลค่ะ จริงๆแล้วมีพี่ที่รู้จักเขาแนะนำมาอีกทีนะคะ แล้วก็พอได้มาพบกับคุณหมอจริงๆ ก็คือรู้สึกเชื่อมั่นแล้วก็ เชื่อในมือคุณหมอค่ะว่าจะต้องสำเร็จแน่ๆค่ะ สำหรับพ่อแม่ที่กำลังมีบุตรยากหรือว่าตั้งใจจะมีน้องนะคะ ก็ให้แนะนำที่นี่นะคะ เพราะว่า คุณหมอดูแลดี แล้วก็พนักงานหรือพี่พยาบาลก็คือดูแลแบบมืออาชีพมากๆนะคะ แล้วก็ เชื่อมั่นได้เลยค่ะว่าจะต้องสำเร็จแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ